สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้เราจะมากิน
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เราจะมากินมาม่า
มาม่าถ้วยใหญ่ครับ
เดี๋ยวเรา
มาครับ
ไปเอาจานกัน
อ่ะไปดูกันเลย
ดูกันเลย
บออ่ะกินเลย
เอาจาน
เออเดี๋ยวแม่เอามาให้อ่ะกินเลย
มาครับ คำใหญ่ๆด้วยกันครับ
คำใหญ่ๆด้วยกันนะคะ
เออขีบเลยสิ
คำนี้
กันเลยเอาคีบเลย โอ้คำใหญ่ๆไปเลย กินแบบจุใจไปเลยเดี๋ยวนะเอามาบอกท่านผู้ชมด้วย
นะครับคำใหญ่มากเลยครับ
กินมากเลยค่ะเราก็จะได้แบบนี้พอดีจะมันใจไม่ได้จะตักใจเราก็กินแล้ว
ใหญ่มากเลยครับ
แล้วเหรอเลย
ครับนะครับ
เอิญพี่น้องมากินน้ำมาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินอะไรน้ำข้าว
มาเริ่มนะ
มาใส่กินเลย
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาเกาหลีเด้อพี่
มากินกันพี่น้องมากินมาม่าถ้วยยักษ์น้ำเด็กๆเออพีเตอร์กับน้องไม่เด็กเด้ออ่ะกินเลยอู้ถ้วยยักษ์มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะกินเบิร์ดบอสองคน
รถด้านหน้าด้านในครับรถไฟว่อนจอดก็ยังเป็นเอาคนครับ เราจะไปเจอมาครับ แต่ความเกิดความจริงครับส่งท้ายเงาประเสริฐประสงค์จากกระลงดาวหาลูก
โอ้ยสดเลย ใส่ส่วนสดที่เราน้องใส่ส่วนสด ไม่ยกถ้วย แซ่บเอาเต้าอีก เต้าอีก บ่
พอแล้วบ่
ค่ะ
อี ไอ้กินเบิดไอ้ผู้เดียวนะ
เอามันเหมือนเอิ้นพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินมาม่า
เราก็จะใส่น้ำมันก่อนนะฮะ
มาม่าถ้วยยักษ์
ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันก็จะไม่อร่อย
อ้าย นั่งดีๆก่อนเด้อพี่น้อง
นะฮะน้ำจะ คนเดียวเลยนะฮะ
แซ่บบ่พีเตอร์
แล้วครับ
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำแหนมาเด้อพี่น้องกิน
พี่น้อง
มาม่าถ้วยยักษ์
มาเด้อพี่น้องกินกับนำกันเด้อครับ
กินข้าวใหญ่ๆแซ่บ
แม่ขาไปเลย แม่ขาหมูอยู่แต่ว่าไปแบบประมาณ อัน เขาขอ
ยังอีหรอวะ
เออ เนี่ย
แม่ทำไมมิน มิน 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 อ่ะ
ลองกินแล้วลูกกินแบบนี้นะ จะตั้งขึ้นมา